ในคืนที่ไม่มีดาวสักดวงลอยอยู่บนฟ้า ไกล ดวงใจของคนสิ้นหวังกำลังอ่อนแอและท้อ ใจ ไม่มีไฟบอกทางบนหนทางเดินและเรื่องราวเผชิญอาจทำให้เธอ สูญเสียสิ่งที่เธอเคยมีนั่นคือพลังและความหวัง ไป หลงเหลือแค่เพียงเวลาและบางนาทีตัดสิน ใจ แค่เสี้ยวหนึ่งที่นำชีวิตเธอไปนั่นไม่คุ้มค่าเลยกับวันที่เธอ อาจจะเห็นดวงดาวที่หมายปองสวยและส่องรอเธออยู่
นี่คือเพลงอยู่พรุ่งนี้ของพจนาถ
นี้ อาจเจอทางที่มี โคมไฟสว่าง
เดี๋ยวคุยกันซะก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังกันแบบเต็มๆเพลงนะครับพจนาถพจนาพิทักษ์เพลงอยู่พรุ่งนี้
และสวยจับใจ อาจจะเจอเจอวันที่เฝ้ารอ
เอ่อ เมื่อ เมื่อตอนที่แล้ว เมื่อเบรกที่แล้ว ผมนำเสนอเรื่องราวเรื่องเล่าว่า สังคมที่เขาสำรวจแล้วครับ ระดับโลกเลยนะครับมีองค์กรที่อยู่ในประเทศเยอรมันเขาก่อตั้งขึ้นที่นั่นก่อนแล้วเขาก็มีสาขามีเครือข่ายมีนักวิชาการ คือปัญหาของโลกของเราเนี่ยจริงๆไม่ใช่เฉพาะปัญหาของประเทศไทยแล้วครับปัญหาของมนุษย์เลยเนี่ย ก็คือการโกงกัน การคอร์รัปชัน ซึ่งมันส่งผลเสียต่อคุณภาพชีวิตของคนทั้งโลก มันนำไปสู่อุบัติเหตุได้อย่างเช่น ก่อสร้างสะพานก่อสร้างตึกอย่างเงี้ย ถ้าจะให้มันมั่นคงแข็งแรงมันต้องใช้เงิน สมมติหนึ่งล้านบาทเพื่อซื้อวัสดุวัตถุดิบในการก่อสร้าง แล้วมีการคดโกงกันเงินเหลือแค่ห้าแสนเนี่ยมันหายไปครึ่งหนึ่ง วัสดุในการก่อสร้างก็คุณภาพไม่พอคุณภาพไม่ดีพอ เมื่อสร้างขึ้นมาเสร็จปั๊บ ตึกเสร็จ ส่งมอบงานเสร็จ รับเงินกันเสร็จก็เงินเราไปแบ่งกัน แต่คนเมื่อเข้าอยู่แล้วด้วยความที่ไม่แข็งแรงตึกก็ล่ม ถล่มพังลงมาก็มีคนเจ็บมีคนตาย คือคอร์รัปชันนี่มันไม่ได้เฉพาะแค่โกงเงินของของเราไปเท่านั้นนะครับคอร์รัปชันมันนำพามาซึ่งภัยพิบัติอย่างใหญ่หลวง ในทุกๆด้านซึ่งอันนี้คุณผู้ฟังก็คงจะ เห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาก็พิสูจน์แล้วว่าสังคมใดที่มีการคอร์รัปชันในระดับประเทศมันก็มาจากการคดโกงกันของคน คนทุกคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมนั่นแหละ พอเป็นเช่นนี้ปั๊บ เราก็เลยกลับมาดูที่เมืองไทยว่าเราเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่าเพราะเมืองไทยนี่ประเทศไทยนี่ถูกจัดอันดับว่ามีการคอร์รัปชันอยู่ในระดับที่ ระดับสูงเลยอะคำระดับสูงหมายความว่ามีการคอร์รัปชันกันอย่างมโหฬารอย่างที่เราก็รู้ดีกันอยู่ รายการสามัญชนคนไทยที่ผมเป็นผู้ดำเนินรายการและกำลังจะเริ่มซีรีส์ใหม่ก็ จะเริ่มต้นตอนหนึ่งเนี่ยว่าด้วยเรื่องของเมืองไทยเมืองขี้โกง มันฟังดูแบบ ฟังดูแย่เลยนะครับ แล้วว่า จะพิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่จริงไง ก็เอาตัวเราเองก่อนก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วในตอนที่แล้วว่าในชีวิตประจำวันเราเราเจอกันมากมายขนาดไหน ตัวเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งใน ในวงจรการโกงนี้ด้วยคือ เราก็โกงร่วมกับเขาด้วยใช่หรือเปล่าใช่หรือไม่ สิ่งหนึ่งซึ่งคนเมือง ประสบอยู่ตลอดก็คือเรื่องของการจราจร รถติด ท้องถนน คนใช้รถใช้ถนน เรา เราจะไม่ไปตามดูเรื่องการโกงตาชั่งจะไม่ไปตามดูเรื่องการโกงกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกซึ่งมันเข้าถึงยากครับ แต่เราจะพิสูจน์ดูจาก การใช้รถใช้ถนนเนี่ยมันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเราโกงกันจริงๆเลย เวลาเรามองคนทำผิดกฎจราจรเราอาจจะมองว่าเขาแค่ทำผิดกฎจราจร แต่แท้จริงแล้วมันหมายถึงการโกงสิทธิของผู้อื่นนะครับ อย่างเช่นสมมติ สี่แยก มีไฟเขียวไฟแดง ไฟเขียวคือแปลว่า ผู้ที่ได้รับสัญญาณไฟเขียวช่องทางนั้น มีสิทธิที่จะเคลื่อนรถของตัวเองออกจากจุดที่จอดอยู่ นี่คือสิทธิของเขา ได้รับสิทธิไฟเขียวเพื่อจะเดินรถ ส่วนผู้ที่อยู่ในช่องทางที่มีไฟแดงก็คือ จะต้องรอคนที่เขาได้ไฟเขียวรอสิทธิ์ของเขาเสร็จสิ้นก่อนจนตัวเอง จนเราเองได้ไฟเขียวจะเป็นสิทธิ์ของเราบ้าง เพราะฉะนั้นคนที่ฝ่าไฟแดง หรือฉวยโอกาสตอนไฟแดงนั่นแปลว่าเราโกงสิทธิ์ ของคนที่เขาอยู่ตรงช่องไฟเขียว นี่คือการโกงละเราโกงสิทธิ์ของเขา หรืออย่างคนก็ต่อคิวกันติดไฟแดงอยู่ แล้วมันมีช่องทางซ้ายว่างอยู่ซึ่งมันเป็นไหล่ถนนแบบเนี้ย สิทธิ ของคนที่ไปอยู่หน้าสุด จะต้องได้รับก่อนเพราะเขามาถึงก่อน แล้วก็ไล่เรียงกันตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจนมาถึงคันสุดท้าย บ่อยไหมที่เราแบบ รีบอะเรามีความรีบ มีความเร่งด่วนเรา ออกซ้าย แล้วก็เปิดช่องทางซ้ายขับไปบนช่องทางซ้ายที่อยู่ด้านไหล่ถนนนะ ขับไปเรื่อยเลยแซงเข้าไปเรื่อยไอ้คนที่เขาจอดรอกันอยู่อะ แม้ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า เรายังไม่ได้เอาเปรียบใครนะ แล้วรอจังหวะพอมีบางคันเขาออกรถช้าออกตัวช้าด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนเชื่องช้าอย่างเงี้ยเราก็ฉวยโอกาสปาดหน้าแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเปล่าเนี่ย ไม่ว่าเราจะมาตรงนี้หรือไม่มาตรงนี้ไอ้คนนี้มันก็ช้าอยู่แล้ว แต่นั่นคือการโกงสิทธิของคนที่เขาต่อคิวกันอยู่ครับคุณโกงคนอีกไม่รู้กี่คันต่อกี่คันที่เขาต่อแถวกันอยู่ ผมโกงไอ้คนที่ไม่รู้กี่คันต่อกี่คันที่ต่อแถวกันอยู่ รายการเราก็เลย ถ่ายทำกันโดยแบบ ให้ผมเนี่ยมีอุปกรณ์สำหรับนับ จำนวนรถ กี่คัน อยู่ในมือ แล้วพาผมไป พาผมไปที่นี่ครับ ที่ย่านที่รถจอแจที่สุดย่านหนึ่งเลย ตรงนั้นคือ ตรงย่านอโศก เราเข้าไปจอดรถกันที่สถานีรถไฟ Airport Link มักกะสัน ตรงนั้นมันจะมีจุดที่เชื่อมโยงกับ รถ เอ็ม อาร์ ที รถใต้ดินสถานีเพชรบุรี ตรงนั้นยังมีทางรถไฟสายตะวันออกรถที่วิ่งจากหัวลำโพงไปฉะเชิงเทราไป อรัญญประเทศ ตรงนั้นยังมีถนนสาย อโศกเพชรบุรี แล้วก็เชื่อมโยงไปยังอโศกสุขุมวิท ยังมีถนนสายเพชรบุรีมีสะพานข้ามแยกที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ แล้วตรงนั้นมีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอยู่ไม่ไกลกัน สถานีโทรทัศน์อสมทของเราก็อยู่ไม่ไกลจากตรงจุดนี้ ตรงนั้นจึงเป็นจุดที่ทั้งคนเดินถนน คนขี่จักรยานสองล้อ คนขี่มอเตอร์ไซค์ส่วนตัว วินมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถแท็กซี่ รถปิกอัพ รถบรรทุก รถเมล์รถตู้ พ่อค้าหาบเร่ รถอีแตนไม่ใช่รถอีแตนครับรถซาเล้ง รถสามล้อ โอ้แบบ สารพัดรูปแบบของยานพาหนะและวิถีชีวิตผู้คนมันมารวมอยู่ตรงนั้นตรงที่มันตัด มันทับกันมันตัดกันมันจะมาพบกันอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันอีลุงตุงนางโกลาหลขนาดนี้ กฎหมายจราจรจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สัญญาณไฟเขียวไฟแดง แยกซ้ายแยกขวา ป้ายจราจร ให้บังคับตรง ห้ามกลับรถ ห้ามเลี้ยวขวา มันจะมีแบบ เงื่อนไขกฎข้อบังคับซึ่งกำหนดเอาไว้ ผมก็ไปยืนอยู่บนสะพานลอยเพื่อดูวิถีของการ อยู่บนท้องถนนการใช้รถใช้ถนนของผู้คน เอาเฉพาะแบบตรงแยกไฟเขียวไฟแดงผมไปยืนตรงจ่าเฉยครับ พอไฟแดงปั๊บ พวกมอเตอร์ไซค์เนี่ย แทนที่จะจอดตรงจุดที่ไฟแดงเขาบังคับให้จอด ก็จะแบบเหลียวซ้ายแลขวา ถ้าไม่มีรถมาก็จะปุ๊ดขยับไปรออยู่ใต้สะพานลอยที่มีร่มเงาอยู่นี่ก็ฝ่าไฟแดงไปครึ่งทางแล้วนะครับ แล้วพออาศัยจังหวะที่ ที่มีการเปลี่ยนไฟเขียวไฟแดงเนี่ยตัวเองยังไม่ได้ไฟเขียวเลยยังไฟแดงอยู่แต่ฝั่งนู้นเขายังยังไม่เขียวอ่ะก็ฟู พุ่ง พุ่งไปเลยครับ ผมจับได้ หนึ่งชั่วโมงเอ้ยครึ่งชั่วโมงที่ผมไปนั่งนับอยู่เนี่ย ประมาณห้าสิบกว่าคัน ทั้งมอเตอร์ไซค์ นี่ยังไม่นับพวก แอบยูเทิร์น ซึ่งตรงนั้นเขาห้ามยูเทิร์น สรุปว่ามีการโกงสิทธิของไฟเขียวของผู้อื่นเนี่ย เฉพาะแยกนี้แยกเดียวเนี่ย ครึ่งชั่วโมงห้าสิบหกคันก็ชั่วโมงละหนึ่งร้อยสิบสองคัน แล้วถามว่ากรุงเทพมหานครมีกี่แยกครับ นั่นแปลว่าเรามีการคดโกงกันบนท้องถนนตลอดเวลา ตรงนั้นมีสถานีรถมีรางรถไฟอยู่ รถไฟเวลาจะวิ่งผ่านช่วงที่ถนนตัดผ่านกันเนี่ย รถไฟเขาก็จะต้องมีไม้กั้น ไม้กั้นก็จะทำหน้าที่ของมัน ส่งเสียงเก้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 งไม้กั้นก็ค่อยเลื่อนลงมาปิดกั้นทางรถไฟเอาไว้เพื่อความปลอดภัย ส่วนรถไฟก็จอดรออยู่ รอให้ถนนมันโล่ง ไม้กั้นทำหน้าที่เรียบร้อยมีทั้งเสียงมีทั้งไฟสัญญาณวุบแวบวุบแวบวุบแวบ รถไฟก็เปิดวูดวูนแต่ยังมาไม่ได้ เพราะว่า ก็จะมีมอเตอร์ไซค์บางคัน ซอกแซกซอกแซกไปตามไม้กั้น มีคนเดินถนนซอกแซกซอกแซกไปตามไม้กั้น มีรถเข็นซอกแซกซอกแซกไปตามไม้กั้น นั่นแปลว่าคนเดินถนนที่เดินซอกแซกไป มอเตอร์ไซค์ที่ซอกแซกไป รถเข็นหรือแม้แต่รถเก๋งบางคันที่ ฉวยจังหวะที่แบบว่าไอ้ไม้กั้นยังลงมาไม่ถึงเนี่ย กำลังโกงสิทธิของ รถไฟซึ่งมีผู้โดยสารอยู่ นับร้อยนับพันคน พวกเขาก็เบียด พวกเขาก็รอพวกเขาก็อยากจะรีบไปเหมือนกัน แล้วยังมีคนที่อีกสถานีหนึ่งที่รอรถไฟจะมาถึงอีก ทำให้รถไฟเสียเวลารถไฟมาไม่ตรงตามเวลา มันกระทบกระเทือนกันไป เป็นวงกว้างอย่างยิ่ง จาก คนที่ ละเมิดสิทธิ ของไม้กั้นรถไฟ ลำพังแค่นี้ครับคุณผู้ฟัง มันเห็นชัดเลยครับว่า ว่าในสังคมไทยนั้น เราโกงกันจริงๆเลยครับ คราวนี้ฟังเต็มๆเพลงนะครับอยู่พรุ่งนี้ของพจนาถ
ในคืนที่ไม่มีดาวสักดวงลอยอยู่บนฟ้า ไกล ดวงใจของคนสิ้นหวังกำลังอ่อนแอและท้อ ใจ ไม่มีไฟบอกทางบนหนทางเดินและเรื่องราวเผชิญอาจทำให้เธอ สูญเสียสิ่งที่เธอเคยมีนั่นคือพลังและความหวัง ไป หลงเหลือแค่เพียงเวลาและบางนาทีตัดสิน ใจ แค่เสี้ยวหนึ่งที่นำชีวิตเธอไปนั่นไม่คุ้มค่าเลยกับวันที่เธอ อาจจะเห็นดวงดาวที่ไม้ปองสวยและส่องรอเธออยู่พรุ่งนี้อาจเจอทางที่มี โคมไฟสว่างและสวยจับใจอาจจะเจอเจอวันที่เฝ้ารอแค่ไปต่ออีกหน่อยจะได้ไหมอุตส่าห์มา ตั้งไกล ก็สงสารดอกไม้ที่คอยแย้มบานรอเธอ มองไป รอบๆตัวเองใช่มีเพียงเธอที่มีทุกข์ ใจ แต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้แม้หนทางเดินอาจดูแสน ไกล แค่เสี้ยวหนึ่งที่นำชีวิตเธอไปนั่นไม่คุ้มค่าเลยกับวันที่เธอ อาจจะเห็นดวงดาวที่ไม้ปองสวยและส่องรอเธออยู่พรุ่งนี้ อาจเจอทางที่มี โคมไฟสว่างและสวยจับใจอาจจะเจอเจอวันที่เฝ้ารอแค่ไปต่ออีกหน่อยจะได้ไหมอุตส่าห์มา ตั้งไกล ก็สงสารดอกไม้ที่คอยแย้มบานรอเธอ มองไป รอบๆตัวเองใช่มีเพียงเธอที่มีทุกข์ ใจ แต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้แม้หนทางเดินอาจดูแสน ไกล แค่เสี้ยวหนึ่งที่พลิก ชีวิตผู้คนขอให้เธอผ่านพ้นเพื่อก้าวต่อไป อาจจะเห็นดวงดาวที่ไม้ปองสวยและส่องรอเธออยู่พรุ่งนี้ อาจเจอทางที่มี โคมไฟสว่างและสวยจับใจอาจจะเจอเจอวันที่เฝ้ารอแค่ไปต่ออีกหน่อยจะได้ไหมอุตส่าห์มา ตั้งไกล ก็สงสารดอกไม้ที่คอยแย้มบานอาจจะเห็นดวงดาวที่ไม้ปองสวยและส่องรอเธออยู่พรุ่งนี้ อาจเจอทางที่มี โคมไฟสว่างและสวยจับใจอาจจะเจอเจอวันที่เฝ้ารอแค่ไปต่ออีกหน่อยจะได้ไหมอุตส่าห์มา ตั้งไกล ก็สงสารดอกไม้ที่คอยแย้มบานรอเธอ
พจนาถเขาก็เข้าใจเขียนอยู่เหมือนกันนะครับก็บอกว่าแหมอุตส่าห์มาตั้งไกล ไปต่อที่ไปต่อให้มันถึงนะครับ ไม่งั้นสงสารดอกไม้ที่อุตส่าห์แย้มบานรอคอยการมาถึงของของผมของคุณของเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นความพยายามที่เราอยากจะทำให้สังคมของเรามัน โปร่งใส ปลอดคอร์รัปชัน คือ ถ้าเราจะไปหวังจาก การตั้งป้ายติดป้ายรณรงค์เช่นโตขึ้นจะไม่โกงอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ผลแล้วครับ สิ่งที่ต้องทำคือสงสัยจะต้อง กลับมาดูที่ตัวเองอย่างเดียวแล้วล่ะ เพราะหวังจาก จากสิ่งที่อยู่ไกลตัวเรามันก็ลำบากก็หวังด้วยหวังว่าเขาจะทำหน้าที่กัน หน่วยงานต่างๆที่ภาครัฐตั้งขึ้นมาเพื่อจัดการจับผิดผู้คนที่คดโกงก็ต้องมุ่งหน้าทำกันให้เต็มที่ไปเหมือนเพลงอยู่พรุ่งนี้เนี่ยนะอุตส่าห์ตั้งโครงการขึ้นมาตั้งไกลแล้วจะไปหยุดได้ยังไงใช่ไหมครับ สงสารคนที่เขาเหมือนพวกเราที่รอคอยอยู่รอคอยว่ามันจะเกิดความโปร่งใสขึ้นแต่เรารอคอยอย่างเดียวโดยเราไม่ทำอะไรเลย ก็ต้อง ก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเองกันด้วยครับ วิธีการที่เขาใช้ทำวิจัยนะครับ อย่างเช่น ประเทศที่เขาพบว่า มีความโปร่งใสมากเช่นประเทศอย่างสมมติเยอรมัน ประเทศอย่างฟินแลนด์ เดนมาร์กส่วนใหญ่อยู่เป็นยุโรปหมดเลยนะ นิวซีแลนด์ หรืออย่างถ้ามาทางเอเชียนี่ก็จะคงจะต้องเป็นประมาณประเทศอย่างญี่ปุ่น หรืออย่างสิงคโปร์ เนี่ย ประเทศเหล่านี้เขาได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่ มีความโปร่งใสมาก ไม่มีคอร์รัปชันมีคอร์รัปชันน้อย แล้วเขาก็เอาประชาชนคนธรรมดา สมมติคนคนเยอรมันเนี่ยชาวบ้านเยอรมันเนี่ยมาทดลอง เขาก็สุ่มตัวอย่าง วิธีการเขาก็คือให้เล่นการพนันครับให้เล่นลูกเต๋า โดยตกลงกับเขาก่อนบอกว่า นี่นะให้คุณทอดลูกเต๋า ถ้าคุณทอดได้หมายเลขหนึ่งหนึ่งจุดคุณได้เงินหนึ่งยูโร ถ้าคุณทอดได้เลขสองได้สองยูโรอะไรเงี้ยแต่คุณทอดได้เลขหกคุณไม่ได้ตังค์เลย แล้วก็ปล่อยให้ไอ้คนนี้ไปทอดโดยไม่ไปเฝ้าดู แต่มีกล้องแอบจับอยู่ ไอ้คนนั้นก็ทอดลูกเต๋าปั๊บ ทอดลูกเต๋าเสร็จปั๊บก็ก็รู้ตัวเองเห็นตัวเองทอดได้เลขอะไรใช่ไหม สมมติได้เลขสองตัวเองก็ต้องเดินไป ซึ่งโต๊ะที่ตั้งจะจ่ายตังค์อยู่อีกไกล ระหว่างทางที่เดินจากที่ตำแหน่งที่ทอดลูกเต๋ากับตำแหน่งตำแหน่งที่จะจ่ายตังค์เนี่ยอยู่ไกลประมาณสมมติใช้เวลาเดินสิบนาที ระหว่างวินาทีแรกจนถึงวินาทีถึงนาทีที่สิบเนี่ยมีช่วงเวลาที่จะตัดสินใจคิดว่า จะไปบอกไอ้ที่โต๊ะว่ากูทอดได้เลขอะไรดี ถ้าทอดได้เลขสอง ส่วนใหญ่คนเยอรมันก็จะบอกว่าเลขสอง ไม่มีใครไปบอกว่าได้เลขห้าเพื่อจะเอาเงินห้ายูโรครับก็กูทอดได้สองก็เอาแค่สองยูโรแม้ว่าจะมีเวลาคิดไตร่ตรองอยู่สิบนาที เขาพบว่าส่วนใหญ่แล้วคนเยอรมันหรือคนที่อยู่ในประเทศที่ไม่ค่อยมีการคอร์รัปชันก็จะไม่โกหกครับจะบอกไปตามความเป็นจริง แล้วพอเขาไปทดลองกับประเทศที่ ที่จัดอันดับแล้วขี้โกงมากเลยเนี่ยหมายถึงว่าการคอร์รัปชันนะครับ ให้ประชาชนทดลองทอดลูกเต๋าแบบนี้ ก็เป็นแบบแบบเหมือนตัวเลขที่ออกมาครับคือสมมติทอดได้เลขหนึ่งแต่เดินไปบอกว่าได้เลขห้า คิดสถิติแล้ว มันมันบ่งชี้ชัดเจนเลยครับว่า ไอ้ประเทศที่มีความโปร่งใสในการคอร์รัปชันประชาชน โดยปัจเจกบุคคลคนทั่วไปก็จะมีนิสัยซื่อสัตย์ เออทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ก็มีความสงสัยเกิดขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าอะไรครับผมก็เห็นคนเยอรมันเนี่ยมาอยู่เมืองไทยมาได้เมียไทย พอมันได้เมียไทย เห็นขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าอ่ะ การขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าก็เป็นการโกงสิทธิของคนที่เดินเท้านะครับผมก็เห็นขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศร นี่คนเยอรมันนะที่ได้ชื่อว่าซื่อสัตย์สุจริตแต่พอมาอยู่เมืองไทยทำไมมันเปลี่ยนไป ก็เพราะเขาเห็นคนไทย ก็เห็นชาวบ้านขี่ย้อนศรน่ะเห็นชาวบ้านขี่บนทางเท้าเขาก็ทำตามเพราะฉะนั้น การทำตามกัน เป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่ง แล้วทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ แล้วทำไมคนเยอรมันที่บ้านเขาเป็นอย่างนั้นล่ะ มันต้องยอมรับว่าเรื่องของการปลูกฝังแล้วครับ เขาปลูกฝังกันตั้งแต่เด็ก การปลูกฝังคือไม่ใช่การอบรมสั่งสอนแต่เป็นการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ในเมื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนั้น ลูกหลาน ก็จะทำตามพ่อแม่ปู่ย่าตายาย โรงเรียน คนในสังคม สิ่งที่เขาเห็นในท้องถนน นี่เราเห็นบนท้องถนนบ่อยครั้งไหมครับว่าตำรวจจราจรเป็นซะเอง ฝ่าไฟแดงซะเองย้อนศรซะเอง ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ และไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
เหตุผลข้างในใจเธอ เมื่อแตกต่างฝันก็แตกต่างกันเสมอ
วันนี้เวลาของคนกรุงเก่าเล่าเรื่อง
ทางไป
เวลาของข้อที่หนึ่งของความสุข
ทางเธอ
เราจะมีความสุขที่สุดได้ยังไงล่ะครับ ถ้าเรายังโกงกันอยู่แบบนี้ครับ
นี้ที่เจอ รักจะเดินด้วยใจ ไม่
มาโนช พุฒตาลบุตรนายเฉลยกับนางอำไพนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้และถ้าไม่ตายไปซะก่อน
ขอคำปลอบ จึงยัง
ก็หวังว่าจะได้เห็น
กี่คนเข้าใจ
สังคมของเรา
กี่คนที่ไป
ค่อยๆโปร่งใสขึ้นเรื่อยๆครับ
อน
สวัสดีครับ
โบกบินแม้ลำพังไม่หวังให้คนเข้าใจ ทางที่ไกลต้องยังค้นหา เมื่อคิดจะก้าวไป ไม่มัวหวั่นไหวชะตา วันที่ไกล อาจใกล้เข้ามาให้คว้า ก็ฉันจะโบยบิน